ครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มเด้อยิ้มเด้อยิ้มเด้อ ตอนนี้ผู้ว่ากำลังเข้ามาครับก็จะมาเปิด งาน
ค่ะซึ่งในขณะนี้ท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะคะ
บุญมหาชาติครับ
ขอต้อนรับท่านปราชญาอุ่นเพชรวรากรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะ
ทีมผู้ใหญ่บ้านครับ กำนัน ว่าคือมีแต่คนหล่อๆนะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ นายกก็มีบ่โอ้
ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
นี้ท่านผู้ว่าก็ได้กล่าวพบปะนะคะกับผู้ที่มาให้การต้อนรับนะคะอีกสักครู่ท่านจะได้เข้าตั้งประจำที่เพื่อที่จะเริ่มเข้าสู่ในลำดับพิธีการตามลำดับที่ทางพิธีกรได้แจ้งไว้เมื่อช่วงแรกนะคะ
ปะ คือมีแต่คนหล่อๆงามๆแท้หมดเนี่ย เออ เข้ากล้องเนี่ยคนงามนะ เออครับ
ค่ะเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะคะประกอบด้วยท่านนายอำเภอนาแกนะคะท่านนายอำเภอวังยางนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะคะซึ่งเป็นนายกใหม่ป้ายแดงนะคะท่านอนุชิตหงสาดีพร้อมกับคุณนายนะคะได้มาร่วมในพิธีเปิดงานนมัสการองค์พระธาตุศรีคุณงานบุญมหาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ด้วยค่ะ สำหรับลำดับขั้นตอนดิฉันขออนุญาตนำเรียนลำดับพิธีการให้กับก่อนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมกล่าวเปิดงานนมัสการองค์พระธาตุศรีคุณงานบุญมหาชาติและลั่นของชัยเก้าครั้งค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไปไหนกันจ้า
ครับหลังจากนั้นนะครับพระสงฆ์สมณศักดิ์สิบสอง